สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 นะครับ 094-435-3584 นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเตาเบเกอรี่นะครับผมที่เห็นอยู่ในวิดีโอคลิปตัวนี้นะครับคือเตาเบเกอรี่ขนาด 4 ถาดนะครับผมราคา 13,000 บาทนะครับเป็นถาดเหล็กนะครับนอกจากนี้เรายังมีสแตนเลสด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับผมอันนี้จะเป็นวัดเกจวัดความร้อนจากภายในนะครับลูกค้าบางคนถามทำไมเข็มไม่สุดนะครับมันวัดจากอุณหภูมิของจริงนะครับผมแต่วัดจากภายในนะครับผมอันนี้คือด้านในนะครับ นะครับผมถ้าตัวสแตนเลสนะครับด้านในเหมือนกันนะครับแต่ด้านนอกนะครับจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับรูปร่างค่อนข้างสวยงามนะครับผม ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้นะครับผมความร้อนทั่วถึงนะครับลูกค้าใช้กันเยอะมากนะครับผมเราจะมีตั้งแต่2ถาดนะครับ4ถาด8ถาดนะครับผมราคาจะเริ่มต้นที่ 11,000 บาทนะครับ4ถาด 13,000 บาทคือตัวนี้นะครับแล้วก็8ถาด 20,000 บาทนะครับผมนอกจากนี้เรายังมีเตาอบไฟล่างไฟบนนะครับตัวนี้จะเป็นเตาอบไฟล่างเนาะมันจะมีไฟบนด้วยนะครับผมเขาเรียกว่าเตาอบหม้อแกงนะครับผมนะครับ2ถาดจะอยู่ที่ 13,000 บาท4ถาด 15,000 บาทแล้วก็8ถาด 23,000 บาทและยังมีสแตนเลสด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่เพจเรานะครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 นะครับหรือ 094-435-3584 นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ